ผมได้ค้นพบว่าพริกกะเหรี่ยงเป็นวัตถุดิบสำคัญในการผลิตยาต้านไวรัสเงียบ แต่ทว่าตอนนี้พริกกะเหรี่ยงได้สูญพันธุ์ไปตั้งแต่พุทธศักราช 2570 จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศอย่างรุนแรง ทางเดียวที่ผมจะต่อสู้กับไวรัสนี้ได้ก็คือ กลับไปก่อนปี 2570 เพื่อเอาพริกกะเหรี่ยงของเรากลับมา
ไม่ต้องห่วงนะ พี่จะทำให้เธอกลับมาพูดให้ได้ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อาเช่
เฮ้ย แกเป็นใคร เข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง
นี่มันแก๊สพิษอะไรเนี่ย ทำไมมันฉุนขนาดนี้ เธอเป็นผู้ก่อการร้ายใช่ไหมเนี่ย แคทเธอรีน
ฮะ ฉันเนี่ยนะผู้ก่อการร้าย นายต่างหาก แต่งตัวก็ประหลาดยังมาว่าคนอื่นเขาอีก ฉันจะแจ้งตำรวจ เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย นี่นายเกือบจะเผาบ้านฉันแล้วนะ
ขอโทษนะ มันตกใจ อยู่ๆฉันก็โผล่มาที่นี่ แล้วมาเจอกินชุนอะไรนี่
อย่าบอกนะ ว่านายข้ามเวลามา
จะว่างั้นก็ได้นะ คือเธอเชื่อเรื่องโลกคู่ขนานหรือเปล่า
เชื่อ
ฮะ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ใช่นะสิ มีเวลาแค่5 นาที จะสงสัยอะไรเยอะแยะ แล้วนี่นายมาที่นี่ทำไมได้ยังไง
คือโลกของฉันน่ะ มันมีไวรัสหนึ่งชื่อว่าไวรัสเงียบ และน้องสาวของฉันน่ะกำลังติดเชื้อนั้นอยู่ สิ่งเดียวที่จะต้านไวรัสนี้ได้ก็คือ
พริกกะเหรี่ยงเนี่ยนะ
พริกกะเหรี่ยงมีชื่อวิทยาศาสตร์ว่า Capsicum frutescens Linn โดยมีสารให้ความเผ็ดในพริกคือแคปไซซินอยด์ซึ่งไอสารเนี่ยแหละที่จะทำให้เชื้อเงียบมันตาย แต่ว่าที่ฉันมามันได้สูญพันธุ์ไปแล้ว
แล้วนายมั่นใจในสรรพคุณขนาดนั้นเลยเหรอ
มันก็ต้องลองดูแหละ
เฮ้ย หยุดก่อน ฉันว่าฉันมีไอเดียที่ดีกว่านี้ ขืนให้น้องนายกินเพียวๆแบบเนี้ย มีหวังน้องนายอะได้ตายก่อนเชื้อตายแน่ๆ อร่อย รสชาติของชีวิตมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ปกติพวกเรากินแต่อาหารแคปซูล
รู้ไหมขนมจีนน้ำยากะเหรี่ยงเนี่ยเป็นอาหารพื้นบ้านของชาวกะเหรี่ยงเลยนะ แล้วเนี่ยสูตรของยายฉันเอง พริกกะเหรี่ยงกินกับอะไรก็อร่อย ฉันน่ะดีใจนะที่เธออะหายจากเชื้อบ้าๆนั่นได้ ว่าแต่พวกเธอจะกลับกันยังไง
ฉันจำได้ว่าตอนก่อนแผ่นดินไหว มันมีเครื่องย้อนเวลาทำงานอยู่ แล้วเราก็วาร์ปมาที่นี่
แล้วเธอจำได้หรือเปล่าว่าเราเหลือเวลาอีกเท่าไหร่แคทรีน
ฉันคิดว่าเราเหลือเวลาอีก 20 วินาทีค่ะ
ถ้างั้นก็ไม่มีเวลาแล้วสิ ฉันรู้ว่านายทำได้ ฝากทำให้คนที่นู่นได้รับรู้ถึงรสชาติของชีวิต รสชาติของความเป็นมนุษย์ และรสชาติที่ทำให้คนส่งเสียงออกมาได้นะ
ขอบคุณนะตัวเล็ก หวังว่าเราคงจะได้เจอกันอีก เธอนี่มันเล็กพริกกะเหรี่ยงจริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
พี่คะผู้ติดเชื้อพร้อมแล้วค่ะ